ราศีตุลย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีตุลเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดือนนี้คุณจะมีดวงดาวนะคะ หลายดวงไปโคจรรวมกันอยู่ในภพลาภะ โดยเฉพาะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ แต่ว่าในช่วงปลายเดือนสิงหาคม ดาวศุกร์ก็จะเริ่มโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีกรกฎ ก็อาจจะส่งผลให้บรรยากาศรอบตัวของคุณอาจจะมีความล่าช้าเข้ามา หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณวางแผนไว้นะคะ ก็อาจไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้ และที่สำคัญก็คือช่วงต้นเดือนกลางเดือน ดาวศุกร์ก็จะเล็งไปยังดาวเสาร์อีกนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูที่ยังโคจรถอยหลังอยู่ ก็อาจจะส่งผลในเรื่องต่างๆที่คุณกำลังทำอาจจะต้องมีความล่าช้าออกไป แต่ดวงดาวนะคะที่กำลังโคจรถอยหลังอยู่ในภพลาภะ ก็อาจแปลได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งเก่าๆนะคะ กลับคืนมา ส่วนดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่ในราศีสิงห์นะคะ ก็จะส่งผลในเรื่องของการติดต่อการเจรจาสื่อสาร ซึ่งจะนำมาลาภผลให้เกิดกับคุณ และช่วงนี้นะคะ เจ้าชะตาคุณจะมีเครดิตมีชื่อเสียงที่ดี จะมีโชคดีหรือว่าได้รับข่าวดีจากแดนไกล ใครที่ทำงานออนไลน์นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการค้าการขาย ดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะส่งเสริมให้คุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวนะคะ ที่จะส่งผลต่อชะตาชีวิตกับชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่ง จะมีโชคมีลาภเข้ามาสู่ตัว แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะทำอะไรก็สำเร็จได้ง่าย และก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการมีชื่อเสียง ผู้คนทั้งหลายนะคะ จะให้ความยอมรับนับถือคุณ และในวันที่ สิบแปด สิงหาคมอีกเช่นกันนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ และก็ดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันนะคะ ในภพวินาศ ข้อดีนะคะ เมื่อดาวอังคารย้ายราศีก็จะส่งผลให้คุณนะคะ ได้ย้ายออกจากการเล็งกับดาวเสาร์ ทำให้บรรยากาศในเรื่องของความกดดันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักจะมีความคลี่คลายมากขึ้น แต่ว่าข้อเสียนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ จะมีเข้ามามากในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดังนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องมีการวางแผนการเงินให้ดี และในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เป็นต้นไป ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎอีกครั้งในภพกัมมะ ก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนนะคะ คุณอาจจะต้องกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆ หรือบางทีคุณอาจจะต้องวุ่นวายกับชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่ากิจการของคุณก็ได้ แต่ดาวศุกร์ในราศีกรกฎนั้นนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค ก็แปลได้ว่าไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามานะคะ คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาให้มันผ่านไปได้จนสำเร็จ มาดูในด้านการงานกันนะคะ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนนะคะ คุณจะยังมีดาวพระเกตุนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ โคจรอยู่ในเรือนการงาน ก็จะส่งผลให้คุณมีลางสังหรณ์นะคะ เกี่ยวกับงานของคุณ และบางทีก็ถือว่าจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับงานเข้ามาอยู่บ้าง แต่ว่าก่อนวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ช่วงที่ว่าดาวอาทิตย์ยังไม่ได้ย้ายราศี ก็ถือว่าชาวราศีตุลก็มีโอกาสจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน หรือว่ามีโชคดีทางการงานเข้ามาตลอด ใครที่กำลังรอฟังข่าวดีจากการสมัครงานนะคะ ก็มีเกณฑ์จะสมหวัง หลายคนนะคะก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ จะได้ไปลงมือทำธุรกิจใหม่ๆ พอหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพกัมมะอีกครั้ง ก็แปลว่าในช่วงปลายเดือนภาระการงานของคุณอาจจะมีเข้ามามาก หรือว่าบางครั้งตัวของคุณเองก็จะไปหาอะไรมาทำอยู่ตลอด หรืออาจจะเอางานเก่ากลับมาทำใหม่นะคะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม มาดูในด้านการเงินและโชคลาภกันนะคะ ก่อนวันที่ สิบแปด สิงหาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็ยังโคจรอยู่ในภพลาภะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่จะสร้างรายได้ของคุณเลยก็ว่าได้ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น ทั้งจากงานประจำนะคะ แล้วก็จากรายได้เสริมที่จะมีเข้ามา เรียกได้ว่าจะมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีอย่างมาก พอหลังวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็จะไปโคจรอยู่ในภพวินาศ ตรงนี้ก็อาจจะต้องระวังนะคะ บางทีมันก็มีภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากเข้ามา อาจเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวก็ได้ ถึงแม้ว่าดาวการเงินนะคะ จะโคจรเสียนะคะในภพวินาศ แต่ว่าดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาในภพลาภะนะคะ ย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี และเมื่อดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ของคุณโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็ง ก็ส่งผลนะคะ ให้ชาวราศีตุลนะคะ คุณจะมีโชคลาภเข้ามา มีเกณฑ์จะถูกรางวัลใหญ่นะคะ มีโชคแบบไม่คาดฝันเข้ามา หากใครที่ต้องการไปขอเครดิตขอสินเชื่อในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติดังนั้นนะคะ เดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีนะคะ ในด้านการเงิน มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีตุลก่อนวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะคะ ดวงความรักนะคะอยู่ในจุดที่ดี หลายคนก็ถือว่าแฟนจะเอาใจใส่นะคะ รักใคร่กันดี แต่พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปนะคะ ดาวอังคารดาวคู่ครองของคุณนะคะ จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ก็แปลว่าอาจจะมีความห่างเหินเข้ามา หรือบางทีคุณก็อาจจะมีเหตุให้ต้องอยู่ไกลกัน ดาวอังคารนะคะ โคจรเสียก็จริงแต่ว่าดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักของคุณนะคะ แล้วก็ยังเป็นดาวประจำตัวของคุณอีก จะไปโคจรเป็นลาภะก็แปลว่าคนโสดนะคะ อาจจะได้พบรักทางไกลก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีตุล ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ